พระขุนแผนใบพุทราเนื้อชินเงิน กรุวัดราชบูรณะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา องค์นี้พิเศษตัดสามเหลี่ยม ตัดเดิมๆจากกรุค่ะ หลังล่องรากผักชี เอกลักษณ์ของพระเนื้อชินเงิน กรุวัดราชบูรณะที่จะต้องมี จะช่วยให้แท้ชนิดดูง่าย พระขุนแผนใบพุทราเป็นพระยุคสมัยอยุธยาตอนต้น อายุหลายร้อยปี องค์นี้เป็นเนื้อชินเงิน พิมพ์ใหญ่ หายากและก็เป็นที่นิยมมาก องค์นี้สภาพสวยมาก ผิวมีคราบประหลอดขาวๆแห้งๆ เก่าเดิมๆ คราบผิวสนิมดำและสนิมตีนกา คราบกรุและรอยระเบิดตามขอบข้างครบ ช่วยให้แท้ดูง่ายค่ะ พระกรุวัดราชบูรณะอยุธยาจัดเป็นพระกรุที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จัดสร้างขึ้นโดยสมเด็จเจ้าสามพระยา หรือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง ตอนแตกกรุได้พบเครื่องทองของกษัตริย์ถูกบรรจุรวมกับพระเครื่องที่สร้างด้วยเนื้อชินเงินจำนวน